เปล่า
โอ้
อ๋อ หนูรู้แล้วมันชอบลมเย็น
ชอบลมเย็นอ่ะพัดพัดพัด
เย้
โอ้
วันนี้นะคะสำเร็จ
ตอนนี้อยู่กับช่อง
อยู่กับช่องไว้
Voice
มาแฟมิลี่
Family
เฮ้
วันนี้เราจะมาทดลองไดโนเสาร์ค่ะ
ไม่ใช่
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิดค่ะ
เรามาแข่งกันเลยค่ะ
เดี๋ยวแกะกันเลยอ่ะพี่เค้กแกะหน่อยครับ
แกะอะไรค่ะแล้วพี่เคสจะแกะให้
เพราะว่าเด็กๆไม่ควรทำนะคะมันอันตรายค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
บวก ใช่ค่ะ แต่น้องเอวาใส่กรรไกร
ใส่กรรไกร ใส่กรรไกร
สีชมพูได้เลยนะคะ
แว่นตา
มันตา แอนแน่น เดี๋ยวเร็ว
ดึงออกมา ที่ถาดใหญ่อยู่
โอ้โห
โอ้
แต่น้อง
มีสลามสีดำด้วย
หินจริง
มีหินไดโนเสาร์ค่ะ
ใช่
ค่ะ
มีก้อนหินเล็กต้นมะพร้าว
ต้นไม้โบราณ
นี่อะไรอ่ะ
มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วย skeleton
พี่ต้องอ่านสิคะว่าทำยังไงบ้าง
อันนี้
อันนี้จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ข้อมูลไดโนเสาร์ต่างๆนะครับ
ด้านในไม่รู้
ก็จะมีทีเร็กไทรเซราทอปนะฮะไทรเซราดอน
น้องเอวาไม่เคยเห็น นี่
นะฮะนี่
<laughs> น่ารักดีอ่ะ
น่าจะยุคจูราสสิกครับเพราะว่ามีทีเร็กแล้วก็จะมีภาพ
คง ที่คงดี
ตอนภูเขาไฟระเบิด อันดับแรกนะครับตามกล่องเราจะมาจัดสวนไดโนเสาร์กันก่อนนะครับ
จัดเลย
มาจัดกันเลยนะครับมาดูกันเลย
มาดูว่าทำไงบ้าง
ใส่น้ำตามรอยนี้ก่อน
ใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำ
ต้องเกลี่ยๆเหรอ
เคลียร์หน่อย
จิ๊บจิ๊บ
ใช้อะไรเกลี่ย
ใช้มือเลย
มือเนี่ย ดูท่านั่งด้วยนะ
นึกว่าจะมีอุปกรณ์อะไรเกลี่ย
ใช่ค่ะ
เหมือนแป้งเลยครับ
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมพี่โต้
อันนี้เป็นหินลาวา
ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยหินลาวาใส่ตรงนี้ อันนี้คือหินลาวานะครับ
น่าค่ะใครอ่ะ
นี่ค่ะ
น่าจะใช่
เป็นเหมือนดินดินหินหินไงไม่รู้
เหมือนเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เหมือนซีเรียลเลย
ช็อกโกแลตหิน
แต่กินไม่ได้นะ
ช็อกโกแลตหิน
อุ้ยเป็นไดโนเสาร์ที่น่าสงสารที่สุดเลยอ่ะดูสิ
ขอจับหัวหน่อย
เดี๋ยว
มันกัดนิ้ว นี่นะคะคือหลอดก็จะใส่ตรงนี้นะคะ
เราจะเสียบเฮ้ยผิดข้างค่ะ
เอ้ย
เป็นมุกใช่ไหมเนี่ย ปล่องภูเขาไฟเสียบไปเลยค่ะได้ไหม นั่นแหละ
เต
ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกดิ
นิ้วติดนะคะออกไม่ได้นะคะ
จับได้ค่ะ
ได้ไหมคะดึงเอามือออกเลยค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องเอ
แทนแทนแทน
นี่ค่ะ
พี่ไว้หัวเราะอะไรอ่ะ
ตัวดีที่ไปทำร่วง
อุ้ย นี่นะคะเมื่อกี้เราลืมใส่น้ำค่ะแล้วก็ใ
ลืมไข่นะ
ลืมไข่น้ำ
ส่น้ำนะคะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ว้าว
ใส่เยอะๆเลย
วอเตอร์ค่ะ
นี่
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้อะไรกระเด็นอ่ะ
หืม
กาบาด
อุกกาบาตเหรอ
ว้า
ฮะอุกกาบาตอะไร
เมื่อกี้อะไรกระเด็นอ่ะ
ฮะ
น้ำ
อะไรอ่ะ
กาบาด
เอวา
วายา
อ่ะ
วิธีเล่นนะครับก็คือเขาจะมีหลอดแบบนี้มาให้เราจะมาทำเป็นปากปล่องภูเขาไฟโดยการเสียบตรงนี้อันดับแรกนะครับเราจะเอาน้ำเนี่ยใส่ไปประมาณเอวาทำ เอวาฉีดเลยค่ะ ประมาณนี้ครับ
พี่โต
แค่นี้นะคะ
ประมาณเนี่ยครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วเราจะมาใส่ในนี้อันดับที่สองนะครับพี่เคฟเป็นคนใส่เราจะใส่
ใส่
ใส่เลยเหรอคะใส่หมดเลยเหรอคะ
เบกกิ้งโซดาไม่ ต้องหมด
พอแล้วพอแล้วเปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนสีแล้วพี่เค้กพอ
เอาไหม
เปลี่ยนแล้วนี่ไงสีแดงแล้ว
ไหนคะดูหน่อย
อุ้ยสีแดง
เห็นไหม
อุ้ยหนูชอบสีนี้
อันดับต่อไปเด็กๆพร้อมหรือยังที่จะดูปรากฏการณ์ภูเขาไฟระเบิด
ตื่นเต้นอ่ะ
ใส่เสื้อก่อน
พอแล้วพอแล้วพี่เค้กมันเริ่มพองแล้ว
อีกหน่อยอีกหน่อย
ไม่ถึง
ทำไมอีไว้ตื่นเต้นจังอะ
อุ้ย ตื่นเต้นอะ
มาแล้ว
อุ้ย
มาแล้ว
อุ้ย
มาแล้ว
ไม่สีชมพู
มาแล้วลาวา
ไม่ใช่สีแดงสีชมพู
ฮะ
เนี่ยมันไม่แรงต้องใส่เยอะๆอันนั้นสีส้มเหมือนกัน
เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
อุ้ยเยอะไปอุ้ย พอไหมอ่ะ
เด็กๆจ้า ว้า
โอ้ยแล้วเราตายพอดีเลย
อ๋อหนูสงสารตัวนี้มากเลยค่ะหายไปแล้วมีเลือดด้วย
ต่อไปนะครับเราใส่เบกกิ้งโซดานะครับเพื่อที่จะทำให้น้ำเปลี่ยนสีก็ทำปฏิกิริยาผงฟูนะครับนี่ดูเลย
อุ้ย
โอเคพอแล้ว
โอ้โหเลยไปแล้ว
แล้วก็เราจะใส่ผงฟูนะครับลงไปเลย
ถ้ากระเด็นเข้าแว่นนี่ฮาเลยนะ
เตรียมดูกันเลยอู
อ้าว้
เยอะ
เยอะดูมันไม่เป็น
ลงไปอีกแล้ว ฮะ
พุ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีแล้วต้องรอ
ว้าว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
พัดให้ลมเย็นหน่อยอู้มันชอบลมเย็นอ๋อ
มันชอบลมเย็นหรือเปล่า
ชอบลม อ๋อหนูรู้แล้วมันชอบลมเย็น
ชอบลมเย็นอ่ะพัดพัดพัด
เย้
โอ้
วันนี้นะคะสำเร็จ
วันนี้น้องเอวาสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
พี่ไว้สนุกไหมเนี่ย <laughs> เอว่า
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
เห็นอะไรบ้างเอว่าเห็นอะไรบ้าง
และบางนะคะเห็นภูเขาไฟระเบิด
แอน
เห็นไดโนเสาร์ตาย แล้วก็เห็น
ฟอสซิล
เซซิล
เซซิล ฟอสซิลค่ะ
ฟอสซิล
แต่เรื่องคืออันนี้ปะ
ฟอสซิลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่อง VoiceVaFamily นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เจอกันใหม่ครับ